อันนี้เว็บ ไป่ตู๋ แผนที่ของจีน ข้อเสียคือมันเป็นภาษาจีนหมดเลย ฉะนั้นเราจะต้องใช้ Google Map สลับกับไอ้นี่คือ Google Map เนี่ยเราพอจะรู้ว่าทิศทางมันอยู่ตรงไหนหรืออะไรแบบเนี้ย เราถึงจะรู้ว่าอ๋อโอเคเราจะไป search หา ของจริงมันที่ไหน ไอตัว สนามบินเนี่ยมันอยู่เยื้องๆมาทางเนี้ย เราก็ค่อยๆให้เปิดหา เราก็เจอนี่เป็นเครื่องสนามบินใช่ไหมคราวนี้ ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งที่เราอาจจะได้ใช้ก็คือว่ามันมีป้ายประจำรถประจำทาง อย่างเช่นตรงเนี้ย มันจะมีป้าย รถประจำทางใช่ไหม ถ้าเรากดไปปึ้งอย่างเงี้ย มันจะขึ้น ว่ามีรถเมล์สายไหนบ้างที่อยู่ป้ายนี้ ใช่ไหมอันนี้ก็คือต้องใช้ Google Translate ส่องเอาถ้าอยากจะรู้แต่ว่าง่ายๆอย่างเช่นอย่างเงี้ยเราพอจะรู้ว่ามันมี Airport Bus สายหนึ่งใช่ไหม กดเข้าไปปุ๊บ มันบอกเส้นทางเลยว่า สายหนึ่งมันจะวิ่งไปไหน แล้วจะไปสุด ที่ตรงไหน ในกรณีที่เราอยากจะเดินสารด้วยรถบัส เราอยากจะรู้ว่ามีรถสายไหนที่เราไปบ้าง เราก็ต้องรู้ว่าอันนี้นี่คือตำแหน่งของ โรงแรมเรา
อืม
เราอยากจะไป จนถึงจุดนี้ตรงนี้คือไอ้วอลมาร์ทที่เรามา นี่คือเราต้องรู้ว่ามันอยู่ประมาณตรงไหนเสร็จปุ๊บเราอยากจะรู้ว่าหน้าโรงแรมเรา คือตรงนี้ใช่ไหม
อืม
มีป้ายรถเมล์ ต้องอย่าลืมนะว่ามันวิ่งคนละทางเพราะฉะนั้นป้ายรถเมล์ของตัวเนี้ยก็อยู่ตรง
วิ่งคนละทางคืออะไร
คนละทางกับเมืองไทย
เออเออใช่ถึงว่าไง
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไปทางนี้อันนี้ก็ต้องมาทางนี้ก็ต้องเป็นอยู่ฝั่งตรงข้าม
อืม
ก็ต้องกดไปปึ้ง มันจะขึ้นสายรถเมล์มาเนี่ย
อืม
เราอยากจะรู้ว่าสายไหนที่มันไปอย่างเช่นสาย18 18เนี่ยไม่ผ่านเพราะ18มันเลี้ยวก่อนถูกไหม
อืม
มันก็ไม่ผ่านตรงนี้
อืม
แต่อันนี้หาไปแล้วเนี่ยสาย6
อืม
6ผ่านไหมผ่านจุดตรงนี้
อืมอืม
ลงแล้วก็เดิน
อืม
แต่ข้อเสียของมันก็คือเป็นภาษาจีนเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้
สอง
Google ส่องใช้ Google Translate ส่องอีกทีหนึ่ง
อืม